ฟินตาแตก แอน ทองประสม จูจุ๊บ เจมส์ จิ แค่ยั่วเบาๆทางเราก็กรี๊ด หัวใจพี่สาวกระชุ่มกระชวย ช่อง สาม ปล่อยคลิปละครกะรัตรัก ยั่วน้ำลายกับคลิปที่พระนางต่างวัย แอน ทองประสมกับเจมส์ จิรายุ พาใจสั่นหวั่นไหว เมื่อน้องเจมส์หวิดจะจุ๊บพี่แอนจังๆ ซึ่งแค่แวบเดียวก็บ่งบอกได้ถึงเคมีคู่นี้ดีมาก เข้ากันได้สุดเพอร์เฟกต์ กะรัตรักลงจอจริงๆ เมื่อไหร่การันตีความเปรี้ยงแน่นอน สำหรับกะรัตรักผลงานคัมแบ็กการแสดงในรอบ ห้า ปีของสาวแอน ทองประสมประกบคู่ครั้งแรกกับเจมส์ จิรายุ ผลงานผู้จัดคิงสมจริง ศรีสุภาพ จากค่าย Good Feeling เล่าเรื่องราวของผู้บริหารหญิงสุดเนี๊ยบ แอนเฮียบ วัย สามสิบ ปลายๆที่ชีวิตคู่และเรื่องหน้าที่การงานกำลังจะพัง จนมีเด็กฝึกงานหนุ่มน้อยเข้ามาช่วยทำอะไรๆที่แย่ๆกลับดีขึ้น ความรักครั้งนี้ทำให้หัวใจฟรุ้งฟริ้ง และวุ่นวายได้ขนาดไหน รอติดตามในกะรัตรักเร็วๆนี้ทางช่อง สาม และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ